ปกติมันไม่นอนหอนี้นะคะทุกคน ปกติน้องจะไปนอนที่อื่นแล้วก็ จะกินอย่างเดียวมากินแล้วก็ไป แต่ช่วงหลังๆเนี่ยนางเริ่มมาอยู่ที่นี่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะสีนิน
เหมือนอาหารปลาเลยอะ
อาหารแมวสิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOUBLE อ Channel ค่ะ วันนี้ก็นั่งตัดต่องานอยู่ข้างบนนะคะ ไม่ได้ลงไปข้างล่าง แล้วเหมือนว่าน้องจะหิวข้าว น้องก็เลยขึ้นมาตามให้เราลงไป เอาอาหารให้น้องหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเริ่มจะดึกแล้ว นางเริ่มหิวข้าวมากๆแล้ว ถ้านางหิวมากๆ นางก็จะขึ้นมาตามแบบนี้นะคะ
แมวใครไม่รู้แต่เลี้ยงเหมือนแมวตัวเองมาก สีนินลูก ไปกินข้าวไป ไป ไปมาเร็วเร็วเร็วกินไหม กินไหมคะ มามามาลูกมา มากินข้าวลูกมา เออ มากินข้าว แมวตัวนี้มันคือแมวจรนะคะ ก็คือปกตินางจะมาทางลาดอยู่เสมอ แต่ว่าวันนี้นางขึ้นไปถึงหอนอนของพวกเราเลย เพราะว่านางหิวข้าว เพราะวันนี้ทุกคนทำงาน ทุกคนไม่ได้เอาข้าวลงมาให้นางกิน นางก็เลยหิว นางก็เลยไปตามนะคะ เมื่อคืนก็เฝ้าเพื่อนทำรายงานวาดรูปจนถึงตี 3ตี 4ปกติมันไม่นอนหอนี้นะคะทุกคน ปกติน้องจะไปนอนที่อื่นแล้วก็ จะกินอย่างเดียวมากินแล้วก็ไป แต่ช่วงหลังๆเนี่ยนางเริ่มมาอยู่ที่นี่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะสีนิน
เหมือนอาหารปลาเลยอะ
อาหารแมวสิ
เยอะไปไหมอะ
ไม่เยอะหรอกมันกินหมดตัว พอแล้ว
หลังๆเริ่มให้เยอะแล้วนะ
หลังๆเริ่มกินเยอะมากสีนินอะ
อืมชอบฟิสกัส ไม่ชอบมีโอ
เราตั้งชื่อให้น้องว่าสีนินนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าน้องชื่ออะไร แต่เห็นมันดำๆก็เลยเรียกมันว่าสีนิน ทีแรกเราคิดว่ามันเป็นตัวผู้ <laughs> แต่จริงๆแล้วน้องเป็นตัวเมีย มื้อแรกที่นางมากินกับพวกเราก็คือ ตอนนั้นไปซื้อข้าวหลังมอมา แล้วไม่มีอะไรเลย ให้นางกินมีแต่ซูชิ สรุปนางก็เลยกิน ซูชิหน้า ปลาทูน่า แต่ตอนนี้นางมีอาหารเม็ด มีแก้วน้ำเป็นของตัวเอง และมีขนมแมวเลีย ต้องกินทุกวันไม่งั้นจะไม่ยอมไปไหน
ชีนินไม่หวยหน่อยสิจะได้ซื้อขนมมาเลี้ยง ถ้าวันไหนถูกหวยต้องได้ซื้ออันนั้นเถอะ
ซื้ออะไรให้มันกินถ้าถูกหวย
แซลมอนเป็นรุ่นเลย
มื้อแรกก็ได้กินแซลมอนกับทูน่านี่ซูชิที่เราซื้อหลังมอมาน่ะ
อืม กินมันอาหารปลามากเลยนะ
มันเป็นปลา มันก็ต้องเหมือนอาหารปลาดิ ตอนแรกที่น้องมานะคะ ตัวน้องแบบติดกระดูกเลยนะ คือแบบผอมมาก ทีแรกอะนึกว่าคนละตัว ตัวแรกตอนแรกที่เราเจอคือมันท้องอยู่ เราก็ไม่คิดว่าเป็นตัวเดียวกัน เราคิดว่าอีตัวที่เราเลี้ยงทุกวันนี้เป็นตัวผู้ทุกคน แต่เพิ่งมารู้เมื่อคืนว่ามันเป็นตัวเมีย น่าจะตัวเดียวกันนั่นแหละ
โอ้โหน้องแมงอ่ะ
หูน้องแหว่ง ตอนนั้นอะมีแมวตัวหนึ่งสีดำเหมือนกัน เขาโพสต์ลงในกลุ่มว่ามีแมวตัวดำโดนรถชน เราคิดว่ามันตายไปแล้ว แต่เราพอเรามาเห็น ว่าหูมันแหว่งมันยังอยู่ แสดงว่าอีตัวนั้นไม่ใช่ และช่วงที่แมวดำตัวนั้นตายอะนางหายไปเลย7-8 วัน เราก็คิดว่านางตายแล้วนะทุกคน แต่นางยังไม่ตาย ตัวใส่น้ำเย็นมาให้มันนะ กินไปลูก เขากำลังไปเติมน้ำให้หนูอยู่ลูก แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราจบไปใครจะมาดูแลนางต่อเหมือนกัน เราเลี้ยงจน พี่แม่บ้านถามว่าแบบ อาหารแมวซื้อมาทำไมแอบเลี้ยงแมวหรอ <laughs> ไม่ได้แอบเลี้ยงนะคะ อันนี้คือเราซื้ออาหารแมวกับขนมหมามาไว้ให้แบบหมาจรแมวจรนะคะทุกคน เราเลี้ยงจนมันกลายเป็นแมวหอนี้แล้วอะ กินไหมนะ
กินข้าวอยู่ เออให้เยอะจริง อ้วนเลยตอนนั้นตกเลย
มัน ปกติอะมันกินวันละ2 ถาดนี่เลยนะ แล้วก็เพื่อนเราจะเอาอาหารเปียกให้มันกินวันละซองนะคะ กินเยอะไม่ได้ไม่มีตังค์ ไม่ใช่ว่าแบบกลัวเปลืองนะ ไม่มีตังค์ซื้อให้นางแล้ว
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เงิน
เงินเข้าอันดับแรกต้องไปหาอาหารให้นางก่อน หาอาหารเปียกมาให้น้องสัก 2-3 ซองตัว แล้วก็ ซื้อ
ขนม
ขนมมีเยอะอยู่ยิมซื้อมาวันนั้น
ไม่เหลือไม่กี่ซองแล้ว
ไม่ มันเอาซ่อนไว้ข้างบนบ้าง เดี๋ยวคนอื่นให้แบบแต่ละคนไม่รู้ให้ แต่คนต่างคนต่างให้มันจะเปลือง เดี๋ยวซื้อ
พี่มิว
อาหารเม็ดด้วย
ตลกพี่มิว <laughs> ล่าสุดไปนอนกับพี่มิวละ
คือปกตินางจะมากินแล้วนางจะไปนะทุกคนแต่ช่วงนี้นางอยู่เพราะว่าอาจจะฝนตกด้วยหรือว่านางติดพวกเราแล้วก็ไม่รู้วันนั้นน่ะเราออกมาเข้าห้องน้ำตอนตีหนึ่งแล้วนางก็ร้องอยู่บนหอแล้วก็เลยต้องลงมาให้อาหารนาง แต่ตอนเย็นน่ะเราเห็นแล้วว่ามีคนเทไว้ให้แล้วเต็มถ้วยเลยทุกคนแต่ตอนตีหนึ่งที่เราลงมาก็คือไม่มีแล้วไม่เหลือแล้วนางกินเก่งมาก ไม่รู้ว่านางท้องหรือเปล่า
รอบหน้าคงไปเนี่ย
หึ
คงหาที่อยู่ไม่ใช่ว่าอยู่บนห้องแล้วไปเกิดที่พี่มิวทำงานนะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้ แล้ว
เออมีใครจะรับลูกแมวไปเลี้ยงไหมคะอยู่หอสามน้องมาอยู่หอเรา
อิ่มแล้วเหรอลูก ตัวแกขนมให้มันไปทีนี้มากินนมก่อนลูก
นะ ซีนิน
กินไหมแมวเลียไม่กินก็เก็บนะ
ฮะซีนิน
ตัว ให้มันตรงนี้แหละ
ซีนิน
มาเอามานี่มา
ไม่นะนี่นี่ ฮะนี่
ฉีกเลยเดี๋ยวมันก็มาเนี่ยเห็นไหม
โอ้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 หล่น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 
มาเดี๋ยวเขาป้อนมา
โอ้ยอย่าเหยียบนะ
อย่าเหยียบลูก
เหยียบเต็มตี
หนูเหยียบทำไมอะคะ บีบไม่ทันใจก็ไม่ได้นะทุกคน
อ๋อ
ถ้าบีบไม่ทันใจน้องจะกัดถุง
เต็มองค์ตีเลยเนี่ย
ตัวเธอ ตัวเอาตีนตัวออกจากอาหารก่อนสิ ตัวบีบให้มันก็ได้ หนูเหยียบอาหารนะลูก รีดจากก้นถุงให้น้องด้วยน้องไม่อิ่มไม่งั้นน้องจะไม่อิ่มคอย
อ่าอ่าอ่าเฉยเฉยเฉย
ก่อนคอยก่อนลูกคอยก่อน ทิ้งจังหวะให้มนุษย์บีบบ้างสิ
เธอเลียมือฉันอยู่นะ กัดเลยลูกหมดละ หมดแล้วหมด
ที่ตีนหนูอะลูก ไปกินน้ำค่ะ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้ มันไม่สะอาดนะแต่ว่าถอยถอย
แสนรู้ด้วย
เฮ้ยถอยเธอเออนี่
<laughs> มันฟังภาษาคนรู้เรื่องนะทุกคน เราว่าน้องฟังภาษาคนรู้เรื่องกินน้ำไหมไปกินน้ำปะ
หมดแล้ว อืม ฮะ
ตั้งแต่ฉันให้ข้าวเธอมาฉันไม่เคยเห็นเธอกินน้ำเลยนะสีนิน
เดี๋ยวถ้านางจะกินนางจะกินเองไม่ไม่หยุดหยุดเดี๋ยวนางกินเอง ถ้านางรู้ว่าใครเอามือไปสัมผัสน้ำนางนะนางจะไม่กิน สกปรก
สีนินคะหันมาคุยกับคนดูหน่อยลูก
อันนี้เนี่ย จีนิน
หมดแล้ว
เนี่ยกินน้ำ
ไปหันมาคุยกับคนดูหน่อยเร็ว
เดี๋ยวนางกินอาหาร
อิ่มแล้วก็คือทิ้งนะคะทิ้งทุกคนนะคะ ใครอยากเลี้ยงตามมาเอาได้นะคะ เรากลัวว่าถ้าเราจบกันไปหมดแล้วไม่มีใครดูแลน้อง นางเลียเท้านางด้วยเธอที่นางทำปลาข้าวตกเมื่อกี้
หลังจากเราให้อาหารน้องเสร็จเราก็ขึ้นกลับมาทำงานข้างบนนะคะ พอเราทำงานไปได้สักพักหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงนางร้อง นางร้องอยู่ข้างล่าง เราก็เลยลงไปดู ปรากฏว่านางน่าจะหนาวและนางพยายามขึ้นมาหาเราแล้วแต่นางขึ้นไม่ได้ เพราะว่าฝนมันตกแล้วน้ำมันหยดนะคะ นางกลัวเปียกนางก็เลยขึ้นมาหาเราไม่ได้นางก็เลยร้อง ก็เลยต้องลงไปอุ้มนางเพื่อให้นางขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าข้างบนอ่ะมันจะอุ่นกว่าข้างล่าง ข้างล่างอ่ะมันเป็นที่เปิดโล่งไงคะ มันก็จะหนาวแล้วน้องก็คงจะไปนอนที่อื่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนมันตกนะคะ คืนนี้เราก็เลยต้องให้น้องมานอนที่อุ่นๆ ก็คือให้น้องเข้ามาข้างในนะคะ แล้วก็มานอนอยู่ที่ที่อุ่นๆ เพราะว่าข้างในอาคารจะอุ่นกว่าข้างนอกนะคะ